รายการต่อไปโปรดติดตามชม Global Connect
โควิด สิบเก้า กำลังจะกลืนกินชนเผ่ายาโนมามิในบราซิล
ชาวอเมริกันตกงานกว่า เจ็ดแสน คนภายในสัปดาห์เดียวเพราะโควิด สิบเก้า
นายกรัฐมนตรีอังกฤษเพิ่มงบกลาโหมครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ สามสิบ ปีกว่า เก้าแสนล้านบาท
ขณะที่ซาอุดิอาระเบียลงทุนในปัญญาประดิษฐ์กว่า หกแสนล้านบาทสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Global Connect เชื่อมโลกโยงไทยกับผมชิปจิตนิยมครับ
และเมกนกนวลจรัสกุลโฮงค่ะ
กับเรามักจะเสนอข่าวคนเมืองในเมืองใหญ่ๆที่ติดเชื้อโควิดนะครับค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่าวันนี้มีข่าวที่น่าสนใจมาก
ค่ะ
เป็นเรื่องของชนพื้นเมืองในบราซิลนะครับ ซึ่งพบว่ากำลังเผชิญกับการระบาดของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า อย่างหนัก บางคนก็บอกว่าถึงระดับที่ไม่สามารถควบคุมได้ อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นการกลืนกินชีวิตของชาวเผ่านี้ไปแล้วครับ
ค่ะ นี่คือประชากรของเผ่านะคะ ที่เขาใช้ชื่อว่ายาโนมามิ ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองที่รัฐบาลบราซิลเนี่ยพยายามที่จะอนุรักษ์ไว้ แต่ว่าขณะนี้กำลังพ่ายแพ้ให้กับโควิด สิบเก้า ค่ะ ซึ่งองค์กรที่ดูแลในเรื่องของสิทธิชนเผ่าก็แถลงว่าไม่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้แล้วนะคะ ในรอบ สาม เดือนที่ผ่านมาก็พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นมาถึง สี่ เท่าด้วยกันชาวเผ่ายาโนมามิก็เช่นเดียวกับชนเผ่าอื่นๆค่ะ ที่อาศัยอยู่ในป่าดงดิบของอเมซอน แล้วก็ปกติเนี่ยมักจะไม่มีโรคภัยจากภายนอกเข้าไประบาดนะคะ แต่ขณะนี้เขาใช้คำว่าโศกนาฏกรรมครั้งประวัติศาสตร์ เพราะโควิด สิบเก้า เลยละค่ะ
ครับองค์กรด้านสิทธิของชนเผ่ารายงานว่าจากเดือนสิงหาคมที่พบผู้ติดเชื้อ สามร้อยสามสิบห้า คน มาถึงเดือนตุลาคมเพิ่มเป็น หนึ่งพันสองร้อยสอง คน รวมมีผู้เสียชีวิตไปแล้ว ยี่สิบสาม คน จากประชากรของชนเผ่ายาโนมามิทั้งหมดประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน คนครับ หรือติดเชื้อไปแล้วเท่ากับ หนึ่งในสาม ของชนเผ่าพื้นเมืองนี้ ซึ่งพบผู้เสียชีวิตจากโควิดเป็นครั้งแรกเมื่อเดือนเมษายนครับ ขณะที่มาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมก็เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้สำหรับชาวบ้านเหล่านี้ครับองค์กรด้านสิทธิของชนเผ่าเชื่อว่าคนงานเหมืองแร่ซึ่งเป็นคนงานเหมืองทองคำนะครับที่ผิดกฎหมายเป็นผู้นำเชื้อโควิดมาสู่ชนเผ่าและยังกล่าวหาประธานาธิบดีบอลโซนาโรแห่งบราซิลว่าล้มเหลวในการแก้ปัญหาโควิดด้วยครับ
ค่ะ ซึ่งภาพรวมขณะนี้ก็มีชนเผ่าต่างๆในบราซิลเนี่ยติดเชื้อแล้ว สามหมื่น เก้าพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด รายนะคะ เสียชีวิตแล้วร่วมกว่า แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายด้วยกัน ส่วนบราซิลเองเขาก็มีผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ไปแล้ว หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ราย มากเป็นอันดับสองรองจากสหรัฐอเมริกาค่ะ
ครับ
โดยทั่วประเทศก็มีประชากรซึ่งเป็นชนเผ่าพื้นเมืองอยู่ประมาณ แปดแสน คน จากกว่า สามร้อย กลุ่มชน โดยเฉพาะในเขตอเมซอนนะคะ ที่ก็จะมีชนเผ่าอาศัยอยู่อย่างน้อยเนี่ยหนึ่งร้อย กลุ่ม ก็ถือว่าเป็นการกระจุกตัวของชนเผ่าที่มากที่สุดในโลกด้วย ในกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ ชนเผ่ายาโนมามิก็เคยเผชิญกับโรคระบาดครั้งใหญ่ นั่นก็คือโรคหัดแล้วก็มาลาเรียด้วยล่ะค่ะ
กลับมายังที่สหรัฐนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่ขณะนี้ปรากฏว่าแค่สัปดาห์เดียวน่าตกใจมากเนื่องจากมีชาวอเมริกันตกงานมากกว่า
ค่ะ
เจ็ดแสน คนครับเพราะพิษโควิดเองครับ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นตัวเลขเพียงแค่สัปดาห์เดียวเองนะคะ จากรายงานของสำนักสถิติแรงงานของสหรัฐ บอกว่าเขาไปนับช่วงระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสี่ พฤศจิกายน
ครับ
พบว่าชาวอเมริกันเนี่ยไปยื่นเรื่องขอรับสิทธิประโยชน์จากการตกงาน เพิ่มขึ้นมากกว่า สามหมื่นหนึ่งพัน คนค่ะ เมื่อเทียบกับสัปดาห์ก่อนหน้านี้ รวมคนตกงานสัปดาห์เดียว เจ็ด วันอยู่ที่ระดับที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนด้วยกันค่ะ
ครับ ซี บี เอส News นะครับคาดการณ์ว่าหลังจากวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมแล้วจะมีชาวอเมริกันตกงานอีกไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ล้านคนครับเนื่องจากโครงการความช่วยเหลือจากภาครัฐทั้งในเรื่องการรักษาโควิดและช่วยเหลือภาคธุรกิจจะหมดอายุลงในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนั่นเองหลังจากที่โครงการนี้สามารถช่วยให้คนยังคงมีงานทำประมาณ เจ็ดล้านสามแสน คนครับ
ค่ะ แล้วก็คาดว่าอีกประมาณ สี่ล้านหกแสน คนเนี่ยจะต้องถูกยกเลิกการได้รับผลประโยชน์จากการชดเชยการว่างงานฉุกเฉิน เพราะว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่จ่ายให้กับสำหรับการว่างงานนานนับ สิบสาม สัปดาห์ เพิ่มเติมจากที่รัฐเนี่ยเคยชดเชยให้ ยี่สิบหก สัปดาห์ด้วยกันค่ะ ขณะที่ข้อมูลจากมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ก็ระบุว่าขณะนี้ชาวอเมริกันติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วกว่า สิบเอ็ดล้านหกแสน คน ผู้เสียชีวิตเนี่ยมากกว่า สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน คนด้วยค่ะ
ก็ไปดูความเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีว่าที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับซึ่งกล่าวว่าจะไม่มีการปิดประเทศแม้การระบาดของโควิดนั้นจะยังเพิ่มสูงขึ้นก็ตามเนื่องจากแต่ละภูมิภาคแต่ละพื้นที่แต่ละชุมชนมีความแตกต่างกันแต่ละรัฐแต่ละเมืองสามารถที่จะกำหนดมาตรการคุมเข้มเช่นการกักตัวอยู่ในบ้านงดเว้นการออกไปรับประทานอาหารนอกบ้านและจำกัดการรวมกลุ่มหรือการเข้าสังคมแต่จะไม่สั่งปิดประเทศเพราะจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดีนะครับศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐได้ออกมาเรียกร้องให้ชาวอเมริกันอย่าเดินทางในช่วงวันขอบพระคุณพระเจ้าในสัปดาห์นี้เพราะจากปรากฏการณ์ที่ผ่านมาพบว่าในช่วงวันหยุดยาวอย่างเช่นวันแรงงานและวันทหารผ่านศึกพบผู้ติดเชื้อพุ่งสูงมากจึงมีคำแนะนำว่าหากมีคนที่ไม่ได้ร่วมอยู่ชายคาเดียวกันเรากับเราครับนาน
ขณะ
สิบสี่ วันก่อนที่จะถึงเทศกาลฉลองต่างๆนั้นให้ถือว่าเขาไม่ใช่สมาชิกของครอบครัวต้องระวังป้องกันและต้องสวมหน้ากากครับ
ขณะที่รองประธานาธิบดีไมค์เพนส์นะคะก็แถลงข่าวแล้วก็ย้ำจุดยืนของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะที่ไม่เห็นด้วยกับการปิดประเทศเช่นเดียวกันรวมถึงไม่สนับสนุนให้ปิดโรงเรียนด้วยนะคะซึ่งเพนส์เองเขาก็บอกว่าทางบริษัทไฟเซอร์แล้วก็บริษัท ไบโอเอ็นเทค เนี่ยประสบความสำเร็จเรื่องของการทดลองวัคซีนโควิด สิบเก้า เกือบ เก้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วก็กำลังจะยื่นเรื่องต่อองค์การอาหารและยาของสหรัฐ เพื่อให้สามารถใช้วัคซีนได้อย่างเร่งด่วนค่ะ จึงคาดหวังว่าภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ต่อจากนี้ ทั่วสหรัฐอเมริกาก็จะมีวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ซึ่งอเมริกาเนี่ยไม่เคยเตรียมการต่อสู้กับไวรัสมากเท่ากับครั้งนี้ แล้วก็วันนี้ ซึ่งรัฐบาลให้สัญญาว่าจะทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อจะแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ
นะโควิดส่งผลกระทบทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะ
ค่ะ
ธุรกิจการบิน
อืม
ที่กัมพูชานะครับเขาบอกว่าขณะนี้บริการผู้โดยสารที่ใช้เครื่องบินนั้นลดลงมากกว่า
ค่ะ
เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงสิบเดือนแรกของปีนี้ครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งข้อมูลนี้นะคะ ทางสำนักงานการบินพลเรือนกัมพูชา รายงานว่าจำนวนผู้โดยสารทางอากาศเนี่ยลดลงมา เจ็ดสิบ ร้อยละเจ็ดสิบแปด ในช่วง สิบ เดือน เพราะว่ามาจากโควิด สิบเก้า เนี่ยแหละค่ะ โดยในช่วงเดือนมกราคมถึงตุลาคมปีนี้ กัมพูชารองรับผู้โดยสารทางอากาศประมาณ สองล้านหนึ่งแสนคน ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว ซึ่งอยู่ที่ เก้าล้านหกแสนเก้าหมื่น คนด้วยค่ะขณะที่กัมพูชาเองก็มีท่าอากาศยานนานาชาติ สาม แห่งนะคะ อยู่ในกรุงพนมเปญ จังหวัดเสียมราฐ จังหวัดพระสีหนุ โดยท่าอากาศยานนานาชาติกรุงพนมเปญก็รองรับผู้โดยสารได้ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่น คน ที่เสียมราฐก็รองรับได้ หกแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า คน และที่สีหนุวิลรองรับได้ สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยแปด คน ต้องบอกว่าภาพรวมเนี่ยก็ลดลงทั้ง สาม สนามบินเลยนะคะ คือร้อยละเจ็ดสิบสี่ แปดสิบเอ็ด และ แปดสิบหก ตามลำดับค่ะ
ส่วนที่อังกฤษแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องโควิดทำให้เศรษฐกิจแย่นะครับแต่ว่านายกรัฐมนตรีของอังกฤษกลับประกาศที่จะทุ่มงบกลาโหมมากถึง
ค่ะ ค่ะ
เก้าแสนห้าหมื่น ล้านบาทในเวลาเพียง สี่ ปีครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นายบอริส จอห์นสัน นายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะคะ
International situation
แถลงเลย
and our
บอกว่า ตามการประเมินของสถานการณ์ของโลก
foreign policy goals, I've decided
และก็เป้าหมายด้านนโยบายการต่าง
that the era of cutting
ประเทศ ทำให้เขา ตัดสินใจแล้วค่ะ
our defence budget
ว่ายุคของ การตัดงบ
must end,
กลาโหมจะต้องสิ้นสุดลงแล้ว
and it ends now.
ครับ
I'm increasing defence spending
แล้วก็จะต้อง สิ้นสุดลงเดี๋ยวนี้ด้วยดังนั้นอังกฤษก็จะ
by
ต้องลงทุนทางด้านการทหารครั้ง
twenty-four point one billion pounds over the next
ใหญ่ที่สุด นับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามเย็นค่ะ โดยจะเพิ่มงบลงทุนถึง เก้าแสนห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะคะ ตลอด สี่ ปีข้างหน้าเพื่อให้เป็นไปตามคำมั่นสัญญาของพรรคอนุรักษ์นิยม ที่ก่อนหน้านี้ก็เคยหาเสียงเลือกตั้งเอาไว้เมื่อปีที่แล้วค่ะ แล้วก็บอกว่าจะเพิ่มงบกลาโหมขึ้นมาเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เหนืออัตราเงินเฟ้อไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งการใช้งบดังกล่าวนะคะ ถือว่าเป็นการตอกย้ำสถานะของอังกฤษว่าเป็นชาติที่ใช้จ่ายเงินด้านกลาโหมมากที่สุดในยุโรป เป็นรองแค่เนโตเท่านั้นล่ะค่ะ แล้วก็เกิดขึ้นในช่วงที่เศรษฐกิจของอังกฤษกำลังย่ำแย่เลย เพราะว่าพิษของโควิด สิบเก้า ทำให้รัฐบาลต้องหมดงบประมาณไปเป็นจำนวนมาก เพื่อจะช่วยเหลือประชาชนและก็ธุรกิจที่ประสบปัญหาโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ
ครับผู้นำอังกฤษยังกล่าวด้วยว่าจำเป็นต้องตัดสินใจ แม้ในช่วงวิกฤตโควิดนะครับ เพราะว่าเป็นการป้องกันประเทศนั้นต้องมาก่อน และสถานการณ์ระหว่างประเทศขณะนี้ก็อันตรายมากขึ้น และมีการแข่งขันอย่างแข็งขันมากกว่าครั้งใดนับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามเย็นนะครับ และอังกฤษจะต้องยืนเคียงข้างกับพันธมิตร การทุ่มงบประมาณก้อนใหม่จะเป็นโอกาสของอังกฤษในการยุติยุคแห่งการล่าถอย และหันกลับมาพัฒนาให้ทันสมัย ทั้งด้าน เอ ไอ ด้านไซเบอร์ และด้าน Space Command โดยตั้งเป้าจะส่งดาวเทียม และจรวดตัวแรกให้ได้ภายในปี สองพันยี่สิบสอง ทุ่มงบในการวิจัยและพัฒนาทางทหาร รวมถึงการอัปเกรดระบบต่อสู้อากาศยาน ทั้งหมดก็เพื่อให้อังกฤษนั้นกลับมาเป็นประเทศที่ทรงอิทธิพลของโลกอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะต้องบอกว่าเป็นงบก้อนใหญ่ในรอบ สามสิบ ปีเลยนะคะ พาไปต่อที่ซาอุดิอาระเบียค่ะ ที่นี่ก็เตรียมที่จะทุ่มงบก้อนใหญ่เช่นเดียวกัน แต่ว่าเขาจะไปทุ่มงบในโครงการของปัญญาประดิษฐ์หรือว่า
ครับ
เอ ไอ เนี่ยแหละค่ะ งบก้อนใหญ่ที่ว่านี้สูงถึง หกแสนล้านบาทนะคะ แล้วก็ตั้งกรอบระยะเวลาไว้ สิบ ปีด้วยกันค่ะ
ครับท่ามกลางสถานการณ์ราคาน้ำมันโลกที่ลดลง นับเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ซาอุดิอาระเบียต้องการสร้างความหลากหลายทางเศรษฐกิจที่ไม่สามารถพึ่งพาน้ำมันเพียงอย่างเดียวได้อีกต่อไปนะครับ นายอับดุลเลาะห์ อัลกัมดี หัวหน้าศูนย์ข้อมูลและปัญญาประดิษฐ์ของซาอุดิอาระเบีย ซึ่งเพิ่งตั้งขึ้นเมื่อปีที่แล้วประกาศว่าซาอุดิอาระเบียจะลงทุน หกแสนล้านบาทจากวันนี้ไปจนถึงปี สองพันสามสิบ หรืออีก สิบ ปีข้างหน้า เพื่อพัฒนา เอ ไอ ให้เป็นองค์ประกอบหนึ่งของเศรษฐกิจที่หลากหลาย ผ่านบริษัทสตาร์ทอัพและบริษัทด้านนวัตกรรมนะครับโดยถือว่า เอ ไอ นั้นจะเป็นแหล่งสะสมเงินทุนและสร้างรายได้เพิ่มเติมให้กับประเทศครับ
ค่ะพอไปดูเรื่องของเศรษฐกิจของซาอุดิอาระเบียต้องบอกว่ามีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลกอาหรับนะคะแล้วก็ได้เผชิญแล้วก็มีการเปิดเผยถึงยุทธศาสตร์เชิญชวนให้ลงทุนในด้าน
ครับ
เอ ไอ เมื่อเดือนที่แล้วค่ะเพื่อจะให้เป็นไปตามวิสัยทัศน์ สองพันสามสิบ ของมกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซามาลโดยจะเปิดโอกาสให้กับนักลงทุนทั้งในและก็ต่างประเทศเข้ามาลงทุนตั้งเป้าหมายด้วยนะคะว่าจะมีสตาร์ทอัพกว่า สามร้อย บริษัทเข้าร่วมในครั้งนี้ด้วยขณะที่รัฐบาลกรุงริยาดก็กำลังพยายามที่จะส่งเสริมความมุ่งมั่นของมกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดในการสร้างเศรษฐกิจที่หลากหลายแล้วก็แก้ภาพลักษณ์หลังจากที่พระองค์ถูกกล่าวหาว่าอยู่เบื้องหลังของการสังหารนายจามาคาชอกกี้ซึ่งเป็นสื่อมวลชนภายในกงสุลซาอุดิอาระเบียในกรุงอิสตันบูลของตุรกีเมื่อสองปีที่แล้วค่ะขณะที่ซาอุดิอาระเบียเองก็กำลังจะเป็นเจ้าภาพในการประชุมสุดยอด จี เจ็ด ซึ่งมีผู้นำของประเทศที่ร่ำรวยจาก ยี่สิบ ชาติเข้าร่วมด้วยนะคะท่ามกลางเสียงเรียกร้องจากกลุ่มต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนที่ต้องการให้รัฐบาลปล่อยตัวนักเคลื่อนไหวที่ถูกคุมขังอยู่ณเวลานี้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวในช่วงหน้ามีคำถามอยากให้ช่วยตอบกันนะครับว่าแต่ละปีคิดว่าเราเข้าห้องน้ำปีละกี่ครั้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห ไม่รู้จะมีใครจดใครจำไว้หรือเปล่านะคุณชิป
ดูว่าจะสอดคล้องกับข้อมูลขององค์การอนามัยโลกหรือเปล่าครับ
ค่ะ
ใครจะคิด ใครจะนึก ว่าบริษัทพลังงานจะมาช่วยให้เติมน้ำมันน้อยลง พร้อมทั้งช่วยลดไอเสียด้วย การเพิ่มประสิทธิภาพคือความเชี่ยวชาญของเรา ที่นี่เรามีพลังงาน
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วย โอเค Herbal แค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ทำอย่างไรถึงจะเป็นผู้สูงอายุแบบมีความสุข อยากจะกินอะไรไปเที่ยวไหนก็ขับรถไปเอง อยากให้คุณผู้ชมหันมาใส่ใจตัวเอง ทานอาหารครบห้าหมู่ ออกกำลังกาย และเสริมด้วยคอดี้พลัส สารสกัดจากถั่งเช่า
พี่มากินถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์เนี่ยเพราะเพื่อนๆในวงการแนะนำนะเวลาพี่ซื้อทีพี่ซื้อหลายๆกล่องเลยเพราะว่าแบ่งให้คนในบ้านกินคนในครอบครัวกินด้วยเวลาพี่เจอใครนะพี่ก็แนะนำให้กินทุกคนนะ
โปรโมชั่นพิเศษ คอดี้พลัสสองกล่องปกติ หกพันแปดร้อย บาท พิเศษเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะ สามสิบ ท่านแรก แถมฟรีอีก สิบ แคปซูล กาแฟคอดี้พลัสหนึ่งกล่อง ทั้งหมดจากปกติ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จ่ายเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท โทร ศูนย์สอง ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหกสองห้า ศูนย์สอง ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหกสองห้า
กลับอยู่ด้วยกันต่อใน Global Connect นะคะ เริ่มต้นเบรกนี้จะพาไปที่จีนกันหน่อยค่ะ จะพาไปดูว่าสินค้าประเภทเทคโนโลยีตอนนี้เขานิยมซื้ออะไรกัน
อ่านั่นคือนี่เลยฮะเขาเรียกอะไรฮะเครื่อง
AirPods นี่เอง หรือว่าเป็นหูฟังไร้สายค่ะคุณชิป
อ่าไร้สาย
คือไม่ใช่เพียงแต่ประเทศจีนนะคะ
ครับ
ที่ไทยเองก็ได้รับความนิยม แต่ว่าราคาเนี่ยมันจะหลากหลาย <laughs> มีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันบาทนี่ก็มีเลยนะคะ แต่ว่าที่จีนต้องบอกว่าตลาดเขาเองเนี่ยคือยังมีแนวโน้มเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยล่ะค่ะ
ครับ อย่างเช่นหูฟังไร้สายหรือเขาเรียกว่า True Wireless Stereo Technology นะครับหรือเรียกกันสั้นว่า ที ดับเบิลยู เอส นั้นเป็นอุปกรณ์ที่ผู้ใช้สามารถฟังเสียงผ่านทางบลูทูธนะครับโดยไม่ต้องใช้สายซึ่งแตกต่างจากหูฟังรุ่นเก่าๆที่ต้องมีสายด้วยร้านที่จำหน่ายหูฟังแบบ ที ดับเบิลยู เอส กล่าวว่าขณะนี้ยอดจำหน่ายยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ที่ยอดขายเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงปีช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะครับซึ่ง AirPods อ่า AirPods Pro ของ Apple นั้นถือว่าขายดีมากเพิ่มสูงถึง
ใช่ค่ะ
สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่ายอื่นๆอย่างเช่น Sony Huawei และ Oppo นั้นก็เพิ่มมากขึ้นเช่นกันครับและเนื่องจากหูฟังไร้สายแบบ ที ดับเบิลยู เอส นั้นตลาดยังใหญ่มากบรรดาบริษัทผู้ผลิตมือถืออย่างเช่น Huawei Xiaomi Oppo รวมถึง Vivo ต่างก็ต้องการเข้าสู่ตลาดนี้ด้วยด้วยการเปิดตัว product ใหม่ๆที่หลากหลายนะครับนักวิเคราะห์มองว่าจะเอาชนะกันได้ก็ต้องเฉือนกันที่ระบบอัตโนมัติและความสามารถในการควบคุมและการตัดเสียงแทรกนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าตลาดนี้ยังโตขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง เพราะว่าข้อมูลจากบริษัทวิจัยด้านการตลาดอย่าง Canalys ในสิงคโปร์ เขาคาดการณ์ว่าเรื่องของเรื่องของหูฟังไร้สายเนี่ยมันจะขายดีได้อีกนี้นะคะปีหน้าเนี่ยคาดการณ์ไว้เบื้องต้นเนี่ยว่าจะโตอีก
ครับ
สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าขายได้มากกว่า สามร้อยห้าสิบ ล้านชิ้น แล้วก็จะโตถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลย คือสักประมาณอีก สี่ ปีข้างหน้าต่อจากนี้เนี่ยแหละค่ะ
ครับ เมื่อกี้ผมสนใจเขาว่า
ค่ะ
หูฟังที่น้องเบย์เคยซื้อนี่สักราคาเท่าไหร่ฮะ
โอ้โห คือมีตั้งแต่หลักร้อยเหมือนที่บอกคุณชิปแต่ว่าคุณภาพมันก็จะไม่ค่อยทนสักเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าจะซื้อแบบอย่างดีมียี่ห้อเลย
ครับ อือฮึ
เริ่มต้นตั้งแต่ สามพัน ห้าพัน หกพัน แบบนี้ก็มี
โอ้โหแพงครับ
ใช่ค่ะ หลายคนบอกว่าซื้อมาแป๊บเดียวมันหายไปเหมือนกัน
<laughs> ครับ
เพราะเนื่องจากความมันไม่ได้มีสายโยงใยแบบนี้ แต่ก็สะดวกในเรื่องของการออกกำลังกายหรือว่าใช้ชีวิตประจำวันทำให้เป็นที่นิยมอย่างมากเลยล่ะค่ะ
ครับอีกอย่างหนึ่งที่นิยมในจีนมากก็คือสมาร์ทวอชนะครับนาฬิกาแบบโบราณโบราณเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถึงราคาแพงมาก <laughs> ไม่ทันสมัยนะครับเพราะว่าใช้ประโยชน์ได้น้อยทุกวันนี้สมาร์ทวอชจึงเป็นที่นิยมในจีนไม่เว้นแม้แต่พวกคนที่มีอายุสูงเยอะๆนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเหล่าคุณลุงคุณป้าเขาก็หันมาให้ความสนใจด้วยเพราะเขาบอกว่ามันไม่ใช่เป็นแต่นาฬิกาดูเวลานะคะคุณชิปแต่ว่ายังไปช่วยตรวจสอบเรื่องของสุขภาพร่างกายได้
ครับ อ่า
อย่างเช่นคุณลุงกวงค่ะ บอกว่าแต่ละวันเนี่ยหลับยาวกว่า เจ็ด ชั่วโมงแล้วก็หลับลึกกว่า
ครับ
หนึ่ง ชั่วโมง ถามว่ารู้ได้อย่างไร คุณลุงกวงบอกว่าก็รู้ได้จากเจ้าสมาร์ทวอชเนี่ยแหละ
ครับ
คือบอกชัดเจนแล้วว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่ แล้วก็เตือนให้รู้ว่าสุขภาพเป็นอย่างไร แม้ว่าวัยนี้จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการคำนวณตัวเลขอยู่บ้าง แต่ถ้าเกิดว่ามาดูสมาร์ทวอชปุ๊บรู้เลยล่ะค่ะ
ครับ <laughs> ก็ข้อมูลจากผู้ผลิตสมาร์ทวอชในปักกิ่งนะครับระบุว่าการผลิตสมาร์ทวอชในไตรมาสที่สี่ของปีนี้จะมากกว่าตลอดเก้าเดือนที่ผ่านมานะครับซึ่งขณะนี้สมาร์ทวอชกำลังขาดสต็อกไม่พอขายโดยเป็นเครื่องมือที่สามารถดูการเปลี่ยนแปลงของร่างกายได้ตลอดเวลาและวิเคราะห์ผ่าน Big Data หรือว่า เอ ไอ ด้วยครับ
ซึ่งผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมนี้นะคะ ก็บอกว่าเทคโนโลยี ห้าจี จะทำให้มีอุปกรณ์ใหม่ๆลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกเพียบเลยค่ะ สามารถตรวจจับแล้วก็วิเคราะห์สุขภาพของผู้สวมใส่ได้ในทันทีด้วยค่ะ
วันนี้เป็นวันเด็กสากลนะบางทีเราอาจจะไม่ทราบนะครับเรารู้แต่วันเด็กแห่งชาติของเรานะครับแต่ว่าเป็นเด็กวันเด็กสากลปีนี้ต้องถือว่าพิเศษกว่าทุกปีแต่ว่าเป็นความพิเศษที่ไม่มีใครอยากได้เพราะว่ามีการระบาดของโควิดนั่นเองครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ต้องปรับเปลี่ยนกันไป ต้องจำไว้ให้แม่นเลย เพราะว่า ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ว่านี้นะคะ คือเขานับว่าเป็นวันเด็กสากล
ครับ
คือทั่วโลกเนี่ยจะถือวันนี้ตรงกันเลย แล้ววันที่ว่านี้คือมีมาเมื่อ หกสิบหก ปีที่แล้วนะคะ จุดเริ่มต้นครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ค่ะ มีวันนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะส่งเสริมมิตรภาพ แล้วก็การอยู่ร่วมกันระหว่างประเทศ สร้างความตระหนักรู้ในหมู่เด็กทั่วโลก แล้วก็ปรับปรุงสวัสดิภาพของเด็กด้วยล่ะค่ะ
ครับปีนี้วิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั้นส่งผลให้การดำรงชีวิตของเด็กนั้นถูกเปลี่ยนแปลงจากเดิมในหลายด้านนะครับโดยเด็กทุกเพศทุกวัยจากทุกประเทศทั่วโลกกำลังได้รับผลกระทบโดยเฉพาะทางสังคมและเศรษฐกิจด้วยนะครับมีการวิเคราะห์ของสหพันธ์พิทักษ์เด็กและองค์การยูนิเซฟซึ่งระบุว่าทั่วโลกมีเด็กที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความยากจนในหลายมิติอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบล้านคนโดยพวกเขาไม่สามารถเข้าถึงการศึกษาการดูแลสุขภาพที่อยู่อาศัยโภชนาการสุขอนามัยหรือน้ำดื่มเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นเองครับ
ขณะที่เลขาธิการสหประชาชาติอย่างอันโตนิโอ กูเตเรสนะคะ ก็บอกว่าขณะนี้เองเรากำลังเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่ ที่อาจจะทำให้สูญเสียศักยภาพของมนุษย์อย่างมหาศาล เป็นบ่อนทำลายความก้าวหน้าหลายทศวรรษ และทำให้ความไม่เท่าเทียมกันเนี่ยยิ่งฝังรากลึกเพิ่มเข้าไปอีก ปัญหาโภชนาการของเด็ก การแต่งงานในวัยเด็ก และความไม่เท่าเทียมกันทางเพศ เรื่องนี้น่ากังวลเป็นอย่างยิ่ง
ครับ
ทางสหประชาชาติจึงเรียกร้องให้ทุกประเทศ ร่วมกันสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรสำหรับเด็กกันอย่างต่อเนื่อง ผ่านการหารือผ่านการทำงาน ต้องลงทุนด้านการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับดิจิทัล และก็โครงสร้างพื้นฐาน พัฒนาทักษะการเรียนรู้ตลอดชีพ โดยทุกประเทศจะต้องหามาตรการที่ชัดเจน เพื่อสร้างระบบการศึกษาที่ครอบคลุม ยืดหยุ่น มีคุณภาพ และก็เหมาะสมสำหรับอนาคตด้วยค่ะ
มาถึงคำถามที่อยากจะได้คำตอบว่าปีปีหนึ่งเราเข้าห้องน้ำกันกี่ครั้งนะครับ
ค่ะ คุณชิปนับหรือเปล่าคะ
ไม่เคยนับเลย <laughs> แต่มีข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกที่เขาบอกว่าปีหนึ่งในแต่ละคนจะเข้าห้องน้ำประมาณ สองพันห้าร้อย ครั้งนะครับหรือก็ประเมินก็คือวันละประมาณสักหกครั้งนะครับแล้วก็มีข้อมูลที่น่าสนใจจากองค์การอนามัยโลกอีกมากมายเนื่องในวันสุขาโลกครับ
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ ต้องบอกว่าตัวเลขที่เขานับๆมันมีประโยชน์เหมือนกันนะคุณผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะ เพราะว่าที่จีนเองเขาให้ความสำคัญกับวันสุขาโลก เพราะว่าก็ได้จัดงานวันปฏิวัติสุขาจีนเป็นครั้งที่ หก แล้วจัดขึ้นที่เซี่ยงไฮ้ค่ะ
ครับ
ร่วมกับงาน Innovation Expo นะคะ ซึ่งก็มีบริษัทด้านสุขภัณฑ์มากกว่า สองร้อย บริษัทเข้าร่วมด้วย โดยเฉพาะระบบห้องสุขาแล้วก็ชักโครก บางรายบอกว่าผลิตจากโฟมอย่างหนา สามารถป้องกันเรื่องของกลิ่นแล้วก็เชื้อโรคได้ดีด้วยล่ะค่ะขณะที่บางบริษัทนะคะก็มีการจัดตั้งระบบกำจัดน้ำเสียจากชักโครก ให้สามารถนำน้ำเนี่ยไปใช้ในด้านเกษตรได้ รวมถึงยังมีห้องสุขาที่ไม่ต้องใช้น้ำด้วยคุณชิปคุณผู้ชม
ครับ
แต่เขาบอกว่าห้องแบบนี้เนี่ยจะเหมาะกับพื้นที่แห้ง แล้วก็เป็นสุขาที่คือไม่มีน้ำไม่มีไฟใช้
ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับ
แต่ว่าสะอาดนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ แล้วก็มีข้อมูลจากทางองค์การอนามัยโลกด้วยนะคะ ที่บอกว่าจนถึงวันนี้ยังมีคนที่คิดเป็นหนึ่งในสามของคนทั่วโลก ยังเข้าไม่ถึงเรื่องของระบบสุขอนามัยขั้นพื้นฐาน แม้แต่ในมหานครใหญ่อย่างเซี่ยงไฮ้ค่ะ รัฐบาลท้องถิ่นก็ยังคงต้องเข้าไปในเรื่องของการติดตั้งห้องสุขา เพื่อจะช่วยเหลือกลุ่มคนยากจน บางส่วนของจีนรวมถึงของโลก เขาบอกว่าสถานการณ์เนี่ยย่ำแย่กว่านั้น เพราะพบว่ามีประชากรโลกอีกกว่า
ครับ
หก ล้านคนที่ยังขับถ่ายกลางแจ้ง สร้างมลพิษให้กับแหล่งน้ำ และในแต่ละวันเนี่ยมีเด็กทั่วโลกร่วมกว่า แปดร้อย คน ต้องเสียชีวิตจากโรคท้องร่วงค่ะ เพราะว่าไปรับเชื้อจากห้องสุขาที่ไม่ถูกสุขลักษณะ
ครับ
รวมถึงน้ำดื่มที่ไม่ปลอดภัยด้วยล่ะค่ะ
แต่ว่าถือว่าสถานการณ์ในจีนดีขึ้นนะครับและตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นมาเนื่องจากรัฐบาลนั้นพยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือในหมู่บ้านต่างๆทำให้ประชาชนในชนบทนั้นมีห้องสุขาที่ดีใช้มากกว่า สิบ ล้านครอบครัวแล้วโดยจีนตั้งเป้าจะให้ประชาชนทุกคนสามารถเข้าถึงห้องสุขาได้ภายใน สิบ ปีต่อจากนี้มีผลการวิเคราะห์ขององค์การอนามัยโลกที่ชี้ว่าทุกๆหนึ่งดอลลาร์ที่จ่ายไปเพื่อสุขอนามัยนั้นจะได้ผลตอบแทนกลับมา ห้าจุดห้า ดอลลาร์ซึ่งอยู่ในรูปของการลดค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพและช่วยเพิ่มผลผลิตได้ด้วยครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าห้องสุขาถือว่ามีความสำคัญมากเลย อย่างบ้านเราเนี่ยเขาเรียกกันว่าห้องปลดทุกข์เลยนะ <laughs> ใครมีทุกข์อะไรมาห้องนี้คลายทุกข์เลยละค่ะ เดี๋ยวพักกันอีกครู่เดียวค่ะ ช่วงหน้ากลับอยู่ด้วยกันต่อใน Global Connect ค่ะ
ใครจะคิด ใครจะนึก ว่าบริษัทพลังงานจะมาช่วยให้เติมน้ำมันน้อยลง พร้อมทั้งช่วยลดไอเสียด้วย การเพิ่มประสิทธิภาพคือความเชี่ยวชาญของเรา ที่นี่เรามีพลังงาน
ไม่คิดเลยว่า พอแก่ตัวแล้ว ชีวิตฉันจะ
เอาปูให้สิบโลนะ แล้วก็หมึกสี่แล้วก็กุ้ง
มีเงินใช้จ่ายเป็นของตัวเองได้อย่างสบายใจ อยากได้อะไรก็มีจ่ายตามที่ต้องการ และไม่ต้องรอโชคลาภ
มีใช้สบายใจกับไทยประกันชีวิตบุพการีมีเงินใช้เมื่ออายุครบ เจ็ดสิบห้า ปี รับเงินก้อนแรกสูงสุด สองแสน บาท โทรเลย ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า
มาเลยมาเลยกับข้าวเต็มโต๊ะเลยลูก
โตเป็นหนุ่มแล้วหลานยาย แต่ไม่มีเงินให้หลานกินขนมเลย
แต่มีทอง
แม่ แล้วแม่มีเงินพอใช้หรอ
พอ ก็ตั้งแต่ที่เราซื้อประกันให้แม่นั่นแหละ
ให้คุณและลูกหลานมีเงินใช้สบายสบายรับเงินก้อนที่สองสูงสุด หกแสน บาทเมื่อครบสัญญาโทรเลย ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า แม่ หรือหากเสียชีวิตระหว่างสัญญารับเงินก้อนสูงสุด หกแสน บาทเช่นกัน กรณีเสียชีวิตใน สอง ปีแรกจะได้รับเงินเท่ากับเบี้ยที่ชำระแล้วบวกเงินเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยดังกล่าวและกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรับเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย แต่ถ้าไม่เป็นอะไรเลย ดีที่สุดนะครับ สมัครได้ตั้งแต่อายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปี เบี้ยเริ่มต้นเพียงวันละ เก้า บาท สมัครง่าย ไม่ต้องตรวจและไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพไทยประกันชีวิตบุพการีมีเงินใช้รับเงินก้อนแรกสูงสุด สองแสน บาทเมื่ออายุ เจ็ดสิบห้า ปีรับเงินก้อนที่สองสูงสุด หกแสน บาทเมื่อครบสัญญาหรือเสียชีวิตโทร ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า
พวกเรารักแม่นะคะ
ขอบใจนะลูกที่ทำให้แม่มีความสุข
ดูแลคนที่เรารักให้ดีที่สุด ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต
คุณผู้ชมคะพูดถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในเซี่ยงไฮ้เมืองจีนต้องบอกว่าตอนนี้เขาควบคุมได้ดีเลย แล้วก็สถานการณ์เนี่ยเริ่มจะนิ่งแล้วด้วยทำให้ธุรกิจร้านกาแฟกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะคะถึงขั้นมีเขาเรียกว่าเป็นแฟรนไชส์นะคะคุณจิ๊บใช่ค่ะจากแคนาดามาเปิดร้านที่เซี่ยงไฮ้ที่เมืองจีนด้วยล่ะค่ะ
ใช่ครับ ครับ แฟรนไชส์จากต่างประเทศ อย่างเช่นทิมฮอร์ตันนะครับซึ่งเป็นเชนกาแฟชื่อดังจากแคนาดาได้เปิดร้านแห่งแรกที่เซี่ยงไฮ้โดยใช้ทีม e-sport และร่วมมือกับ Tencent e-sport นะครับซึ่งในช่วงครึ่งแรกของปีนี้จำนวนผู้เล่น e-sport ในจีนเพิ่มถึง สี่ร้อยแปดสิบ ล้านคนหรือเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกาแฟทิมฮอร์ตันนั้นใช้กลยุทธ์การตลาดโดยไม่ขายราคาแพงเกินไปเพราะต้องการให้คนรุ่นใหม่สามารถซื้อได้ขณะนี้มีลูกค้าที่ลงทะเบียนเป็นสมาชิกกับทิมฮอร์ตันในจีนแล้วประมาณ หนึ่ง ล้านคนนะครับโดยครึ่งหนึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ที่เกิดในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และขณะนี้มีสาขาในจีนกว่า หนึ่งร้อย แห่งแล้ว และมีแผนที่จะเปิดอีกอย่างน้อย หนึ่งพันห้าร้อย แห่งในอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้าครับ นอกจากนั้นฟาสต์ฟู้ดชื่อดังอย่างแมคโดนัลล์ก็ประกาศที่จะลงทุนอีกประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทตลอด สาม ปีข้างหน้า เพื่อขยายแมคคาเฟ่ออกไปอีกประมาณ สี่พัน สาขาเลยครับ
ใช่ค่ะ ส่วน Starbucks นี่เขาก็ไม่อยู่เฉยนะคะ ก็เริ่มโครงการก่อสร้าง China Coffee Innovation Park แล้ว นี่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกเป็นอุทยานนวัตกรรมกาแฟแห่งจีนเลยของจีนเลยนะคะจะตั้งอยู่ที่มณฑลเจียงสูค่ะ
ครับ
ตอนนี้กำลังดำเนินการก่อสร้างแล้วด้วย ซึ่งการแข่งขันธุรกิจกาแฟในจีนเนี่ยโดยเฉพาะในเซี่ยงไฮ้ต้องบอกว่าดำเนินกันไปอย่างดุเดือดเลยค่ะมีแบรนด์กาแฟใหม่ๆของจีนเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ
แล้วก็เป็นการบริการกาแฟแบบออนไลน์ เพื่อจะตอบโจทย์คอกาแฟที่นับวันเนี่ยจะไปนั่งร้านกาแฟกันน้อยลงแล้วก็ชอบสั่งมาทานที่ออฟฟิศกันมากขึ้นนะคะ
ครับ
ซึ่งผู้บริหารกาแฟของทีมฮอตันก็บอกว่าจากตัวเลขขณะนี้ พบว่ามีเพียงหนึ่งในสามของคอกาแฟเท่านั้นที่ยังต้องการออกไปยังร้านกาแฟค่ะ
แต่ถ้าจะให้คลาสสิกเป็นเอกลักษณ์เนี่ยเขาบอกต้องทำด้วยมือทุกอย่างนะอย่างที่จีนมีชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยครับทำก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวทำมือนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมีลักษณะพิเศษคือเส้นยาวมากแล้วก็รสนุ่มนะครับแล้วก็เป็นช่องทางหารายได้ของประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดีครับ
นี่ค่ะ ต้องบอกว่าภาพและขั้นตอนแบบนี้ โอ้โหเห็นได้ยากนะคุณชิปหลายคนบอกเอ๊ะมาตากแบบนี้ตากผ้าหรือเปล่า
ครับ อ่า
ต้องบอกว่าไม่ใช่นะคะ แต่ว่านี่คือเส้นก๋วยเตี๋ยวแบบ
ครับ
handmade กันเลยทีเดียวค่ะ นี่คือที่มณฑลเจ้อเจียงนะคะ ทางภาคตะวันออกของจีน เขาทำเส้นก๋วยเตี๋ยวแบบดั้งเดิม ทำด้วยมือค่ะ ไม่มีเครื่องจักรสักตัวเลย
ครับ
แล้วเขาบอกว่าเกิดขึ้นเนี่ยเขาเรียกกันว่าหมู่บ้านหลานซีนะคะ ชาวบ้านก็ยังนั่งทำเส้นก๋วยเตี๋ยวกันอยู่ ภาษาจีนเขาจะเรียกกันว่าตือซัวค่ะ
ครับ
ลักษณะคือต้องอาศัยเลยคือเรื่องของฝีมือ แล้วก็แรงงาน คือใครจะมาทำไม่ได้นะคะ ทุกคนจะต้องมีฝีมือกันด้วยค่ะ
ครับเห็นเส้นยาวบางคนก็เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเคเบิลนะครับหรือก๋วยเตี๋ยวสายที่ยาวมากนะครับซึ่งจะมีการนำไปตากด้วยการแขวนบนราวสูงหลังจากผ่านกระบวนการผลิตที่ซับซ้อนถึง สิบห้า ขั้นตอนรวมถึงขั้นตอนการแยกแป้งและเกลือนะครับคาดการณ์กันว่าต้องมีการคาดการณ์ด้วยว่าอุณหภูมิในร่มและความชื้นของอากาศนั้นพอเหมาะหรือไม่นะครับกว่าที่จะสำเร็จเป็นการทำเส้นก๋วยเตี๋ยวที่ต้องผ่านทุกขั้นตอนก่อนครับ
ใช่ค่ะ คนทำก็บอกว่าถ้าวันไหนอากาศดีเนี่ยสามารถได้เส้นก๋วยเตี๋ยวประมาณถึง เจ็ดสิบ กิโลกรัม
ครับ
ลักษณะเส้นก็คือจะยาวนุ่มแล้วก็ยืดหยุ่นค่ะ เส้นเนี่ยจะราบรื่นความยาวของเส้นก๋วยเตี๋ยวเขานับว่าเป็นสัญลักษณ์ของชีวิต คือถ้าเกิดว่าเส้นยืดเส้นยาวชีวิตก็จะยืนยาวด้วยล่ะค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ ทุกวันนี้ก๋วยเตี๋ยวทำมือของที่นี่จะส่งไปขายยังตลาดหลักนะคะ ก็คือที่เซี่ยงไฮ้มณฑลเจียงซู แล้วก็เจ้อเจียง รวมถึงในต่างประเทศด้วย แล้วก็นิยมนำไปเป็นของฝากให้กับญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนฝูงค่ะ ซึ่งการจำหน่ายนี่เขาวิธีการทำโบราณนะคุณชิปแต่ว่าช่องทางการจำหน่ายเขาไม่โบราณ
ครับ อ่าออนไลน์ด้วยแล้ว
ขายผ่านออนไลน์ไปเลยทีเดียวค่ะ
ครับ ก็ตลอดหลายปีมานี้ราคาขายปลีกของเส้นก๋วยเตี๋ยวตือซัวอยู่ระหว่าง สิบสองถึงยี่สิบ หยวน หรือประมาณ ห้าสิบห้าถึงเก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมครับสร้างรายได้ให้กับคนในท้องถิ่นพอสมควร รวมกันแล้วปีละประมาณ เก้าสิบ ล้านบาทครับ
ค่ะที่บ้านเราก็ยังมีเห็นเหมือนกันนะคุณชิปแต่ว่าจะเป็นการทำบะหมี่ไข่ที่ยืดๆยาวๆแบบนี้นี่ก็อร่อยเหมือนกันเนี่ยแหละค่ะก่อนจบวันนี้ค่ะจะลาพาไปด้วยดูภาพความสวยงามแสงสี
ครับ อ่า ครับ อ่างานแสงสีที่กวางโจวครับ
ใช่ค่ะจะสวยงามขนาดไหนติดตามชมได้เลยนะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใครจะคิด ใครจะนึก ว่าบริษัทพลังงานจะมาช่วยให้เติมน้ำมันน้อยลง พร้อมทั้งช่วยลดไอเสียด้วย การเพิ่มประสิทธิภาพคือความเชี่ยวชาญของเรา ที่นี่เรามีพลังงาน
สแกน คิว อาร์ Code แล้วคุณจะไม่พลาดสารคดีโปรดทุกช่วงเวลา ไฮไลท์ประจำวัน จาก New สิบแปด ช่องสารคดีและข่าวตลอดทั้งวัน หกโมงเช้าถึงเที่ยงคืน สแกนเลย ทลายกรอบโลกใบเก่าสะพายกระเป๋า ออกไปท่องโลก กับด็อกซิล่า